โดยปกติแล้วลำไส้จะดูดซึมสารอาหารในรูปแบบของเหลว จากสิ่งที่รับประทานเข้าไปในร่างกาย จนเหลือแต่กากใยทิ้งไว้ แต่เมื่อเกิดอาการท้องเสียขึ้นทำให้ลำไส้ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ สารอาหารเหล่านั้นจึงไม่ถูกดูดซึมและถูกขับออกมาจากร่างกาย อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุเช่น การติดเชื้อไวรัส การได้รับเชื้อปรสิต การติดเชื้อแบคทีเรีย และวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับแบคทีเรียที่มีชื่อว่า salmonella ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของอาการท้องเสียกันค่ะ
salmonella เป็นแบคทีเรียแกรมลบ ลักษณะรูปท่อน เคลื่อนที่โดยใช้แฟลเจลลารอบเซลล์ ไม่สร้างสปอร์ ระยะการฟักตัวจะอยู่ที่ประมาณ 12-36 ชั่วโมง เจริญเติบโตได้ดีในอุณหภูมิ 8-45 องศาเซลเซียส ค่าความเป็นกรดด่าง 4-9 salmonella เกิดขึ้นได้ยังไงนะ salmonella สามารถติดต่อจากสัตว์มาสู่คนและสัตว์อื่น ๆ ได้ เช่น หนู สัตว์ปีก วัว สุนัข แมว เป็นต้น สำหรับการติดเชื้อในคนนั้น ส่วนมากจะได้รับเชื้อปนเปื้อนมากับน้ำและอาหาร และบางครั้งอาจเกิดจากสัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่ตามอาคารบ้านเรือน ซึ่งเป็นพาหะของเชื้อ หรือหากมีผู้ป่วยที่เป็นโรค salmonella ทำงานเกี่ยวข้องกับอาหาร แล้วมีสุขาลักษณะส่วนบุคคลที่ไม่ดีพอ เช่น ไว้เล็บยาว หลังจากเข้าห้องน้ำไม่ได้มีการล้างมือให้สะอาด เชื้อ salmonella ก็มีโอกาสที่จะปนเปื้อนลงไปในอาหารได้ และนอกจากนี้ยังพบในเนื้อไก่ ไข่ ผลิตภัณฑ์จากนม ปลาและอาหารทะเลที่ไม่ได้ผ่านความร้อนอย่างเพียงพอ
เชื้อ salmonella ทำให้เกิดความเจ็บป่วยได้ 2 ลักษณะ คือ ลักษณะที่ 1 เป็นโรคระบบทางเดินอาหาร ได้แก่ อาเจียน ท้องร่วง ตะคริว และมีไข้ โดยทั่วไปอาการเหล่านี้จะเป็นอยู่ประมาณ 2 วัน และค่อยๆหายไปใน 1 สัปดาห์ ตามปกติ อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นเป็นเวลา 1 สัปดาห์ แต่สำหรับผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำ เชื้อ salmonella จะสามารถแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆ และทำให้เกิดความเจ็บป่วยที่รุนแรงได้ ลักษณะที่ 2 คือความเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับไทฟอยด์จะมีอาการคล้ายกัน แต่มีไข้สูง ปวดศีรษะ ซึม และมีผื่นเป็นบางครั้ง อาการป่วยแบบนี้จะมีความรุนแรงมากกว่าปกติ มักจะติดมาจากโรคการดื่มน้ำ หรือพืชผลที่ใช้น้ำปนเปื้อน แทนที่จะมาจากอาหาร
วิธีการรักษาทำได้หลายวิธี โดยมุ่งเน้นให้ผู้ป่วยได้รับน้ำอย่างเพียงพอ เพื่อทดแทนส่วนที่เสียไป ซึ่งอาจดูแลอาการด้วยตนเองที่บ้านได้ โดยป้องกันการเกิดภาวะขาดน้ำ ผู้ป่วยควรใช้วิธีดื่มน้ำตามเกลือแร่ให้เพียงพอกับที่ร่างกายเราต้องการ รวมทั้งเฝ้าระวังอาการท้องเสียหรืออาเจียน ที่อาจเป็นสาเหตุของภาวะขาดน้ำได้ แต่หากอาการที่เกิดขึ้นมีความรุนแรง อาจต้องไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล โดยการให้ของเหลวผ่านทางหลอดเลือด ซึ่งแพทย์อาจรักษาด้วยวิธีอื่นเพิ่มเติม ดังนี้ ใช้ยาแก้ท้องเสียอย่างยาโลเพอราไมด์เพื่อช่วยบรรเทาอาการท้องเสียของผู้ป่วย หรือใช้ยาปฏิชีวนะเพื่อช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
วิธีการป้องกัน 1. ล้างมือด้วยน้ำอุ่นและสบู่หลังทำกิจกรรมต่างๆ เช่น สัมผัสเนื้อดิบ เข้าห้องน้ำ เล่นกับสัตว์เลี้ยง เป็นต้น 2. ห้ามรับประทานเนื้อสัตว์ที่ยังไม่สุก เช่น เนื้อไก่ เนื้อวัว หรือเนื้อหมู 3. หลีกเลี่ยงการรับประทานไข่ดิบ หรืออาหารที่ใช้ไข่ดิบเป็นส่วนผสม หากไข่นั้นยังไม่ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์ 4. ล้างผักและผลไม้ให้สะอาด หากเป็นไปได้ควรปอกเปลือกก่อนรับประทาน 5. แยกเนื้อสัตว์ที่ดิบออกจากวัตถุดิบอื่นๆ เมื่อเก็บไว้ในตู้เย็น 6. ทำความสะอาดครัว และควรใช้เขียงหรืออุปกรณ์อื่นๆ แยกกัน ระหว่างเนื้อดิบและผักผลไม้
หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนได้รู้จักกับแบคทีเรียที่มีชื่อว่า salmonella กันนะคะ